เราได้ให้การช่วยเหลือเขาให้การช่วยเหลือกันเรามาตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องการแสดงให้เห็นมันนอกจากว่าเราจะช่วยคุณวีระซึ่งเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้ว
ครับ
ยังต้องการให้คนทั้งสองประเทศพี่น้องทั้งสองประเทศได้ตระหนักว่ามันยังมีหนทางอีก
ครับ
ที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองไว้ได้
แล้วท่านคิดว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งท่านว่าจะมี
ข้ามกระโดดเข้าประเทศเลยนะโอเค
ครับมีเหตุการณ์อะไรหลังจากนี้ที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไหมครับ
จะมีหรือไม่มีก็
ครับ
อย่าสร้างความตื่นตระหนกเลยนะ
ครับ
เราควรจะมุ่งหวัง ว่าหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งเป็นครรลองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
คงจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น
ครับ
ช่วยกันหวังไม่ใช่หวังเฉยๆช่วยกันพูดช่วยกันทำความเข้าใจให้พี่น้อง
ครับ
สบายใจดีกว่า
ครับ
นะเอาอย่างนั้นโอเคเลย
ครับผมงั้นเดี๋ยวมาอีกคำถามต่อไปเลยนะครับ
ห้าแล้วนะห้าแล้ว
อันนี้คำถามที่6ครับท่าน <laughs> ส่วนด้านพลโทสมชายเนี่ยครับใน
พลโท
สมชายครับ
ด็อกเตอร์สมชายวิรุณผล
ใช่ครับ ครับผม ท่านคิดว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยท่านคิดว่าดรสมชายเนี่ยครับจะมีแนวทางการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไงครับ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราพูดกันมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่พูดเราแก้มาเองแล้ว
ครับ
จำได้ไหม
ครับผม
ไม่รู้มั้ง
ผมรับฟังครับ
รับฟัง
ครับ
เมื่อ20นี่ที่เกือบ20 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็มีปัญหาภาคใต้
ครับ
ใครไปแก้
ท่านชวลิต
คนนี้แก้
ครับ ครับ
เข้าไปในภาคใต้มันมีความรู้สึกที่ เขามีความหดหู่เขามีความรู้สึกว่า เขาเป็นพลเมืองชั้นสองนะ
ครับ
จริงๆนะมันก็เหมือนกับความขัดแย้งในบ้านในเมืองส่วน ทุกวันนี้ว่ามันมีความ ไม่เสมอกัน
ครับ
มี double standard ที่เขาพูดกันใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนกันพี่น้องภาคใต้เขาคิดอย่างนี้เหมือนกัน ว่าเขาเป็นพลเมืองชั้นสองเขาไม่มีเกียรติไม่มีฐานะเขาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจเลย
ครับ
จำได้ไหม
ครับ
ว่า ในยุคนั้นสมัยนั้นการแก้ไขปัญหาที่เราออกแบบนั้นดีไซน์นะ เราเรียกว่าโครงการฮาราปันบลู
ครับ
แปลว่าโครงการความหวังใหม่
ครับ
นั่นหมายถึงเราเข้าไปเพื่อสร้างความหวังของให้ว่าเราจะเข้าไปสร้างมาตรฐาน
ครับ
เดียวกันและสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเรียนรู้เขาเพราะฉะนั้นในสมัยนั้นฮาราปันบรูหรือโครงการความหวังใหม่ง่ายๆส่งทหารเข้าไปอยู่ เนอะไหมเข้าไปอยู่ครอบครัวนี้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 อยู่คนหนึ่งครอบครัวนี้สองคนครอบครัวนี้คนหนึ่ง
ครับ
ตื่นเช้า <coughs> ทหารขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
เอาลูกเขาไปส่งโรงเรียน ลูกผู้ชาย นั่งข้างหลัง ไอ้ลูกผู้หญิงนั่งข้างหน้า
ครับ
ไอ้ลูกผู้ชายตัวเล็กขี่คอ
ครับ
ขับจักรยานไปส่งเขานะ กลับมา ช่วยเขาทำงานขุดบ่อเลี้ยงปลาเขามีปัญหาเรื่องทางกฎหมาย จะเข้าไปช่วยเหลือเขา อยู่กันเย็นไปรับมันมีความสุข ทุกคนมันเหมือนครอบครัวมันอะไร แต่สำคัญที่สุดคืออะไรความมุ่งหมายที่สำคัญเรียนรู้
ครับ
สร้างความไว้วางใจ
ครับ
จำได้ไหม
ครับ
พอถึงสิ้นปี2 ปี จะกลับส่งกลับหน่วย กอดกันกลมเลย
ครับ
ร้องไห้ น่ารักมาก
ครับ
แล้วจำได้ไหม ว่า วันนี้น่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ท่านทรงพระราชทานยุทธศาสตร์
ครับ
ว่าอะไร เข้าใจ
ครับ
เข้าถึง
ครับ
พัฒนาเห็นไหมเหมือนเลยเราตอนสมัยนั้นเราก็ใช้อย่างเงี้ยคือเข้าไปทำความเข้าใจแล้วเข้าถึงผูกพันกันแล้วก็สร้างสรรค์พัฒนาที่สำคัญที่สุดพัฒนาความสัมพันธ์
ครับ
พัฒนาความเป็นมิตรความเป็นญาติเครือญาติความนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือไปจากว่าการพัฒนาความเป็นอยู่ดีกินดีอะไรต่างๆนะ
ครับ
นี่คือโครงการฮาราปันบารูแล้ววันนั้น ไม่มีเหตุการณ์เลยจนถึงปี 2547
ครับ
ปี 2547 ตั้งไม่รู้กี่สิบปี
ครับ
นี่คือ ต้นเหตุของพรรคความหวังใหม่
ครับ
เราออกมาผมเลิกผมลาออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ระหว่างทำงานเนี่ยผมเอาตรงเนี้ยเอาชื่อฮาราปันบารูหรือความหวังใหม่
ครับ
มาตั้งเป็นพรรคการเมือง
ไม่แต่ทุกวันนี้ครับตามสื่อหรือตามอะไรเงี้ยครับเขาจะไม่ไปเน้นถึงว่า
นี่8ใช่ไหม
ทาง เป็นคำถามก่อนต่อเนื่องอันที่7ครับท่านเดี๋ยวยัง
ที่ โอ้ต่อยาว
มี ครับยังมีข้อที่ 8เนี่ยครับ
โอ้ต่อยาว
<laughs> ที่ผมจะพูดให้ฟังว่าตอนนี้ครับในสื่อไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรใดๆก็ตามเนี่ย
เนี่ย ต้องหา
ไม่ ค่อนข้างไม่ได้นำเสนอปัญหาถึงณตรงนั้นนะครับสื่อบางสื่อก็จะนำแต่ความรุนแรงเข้ามาสื่อบางสื่อก็จะนำ คือไม่ได้เสนอถึงท่านที่ท่านพูดโครงการเมื่อกี้นะครับจะเป็นลักษณะว่าจะไม่มีการพูดถึงว่าประชาชนชาวปัตตานีมหานครปัตตานีเป็นคนที่ด้อยโอกาสกว่าจะไม่มีใครพูดถึงว่าเขาโดนปฏิบัติเหมือนพลเมืองชั้นสองอะไรเงี้ยครับทั้งที่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย
ก็นี่ไงลูก
คนที่อยู่ในตัวเมืองเองหรือในตัวนั้นเองเนี่ยรับรู้ได้ถึงความเป็นจริงแต่สื่อไม่ได้ถูกนำเสนอมา
ครับ ครับ ก็นี่เป็นเรื่องของสื่ออะ
ครับ
ใช่ไหมสื่อต้องเข้าใจ ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องทำให้สื่อเข้าใจด้วย
ครับ
ความเป็นจริงพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งเอาไว้เนี่ย
ครับ
ทุกเรื่องที่ท่านรับสั่งไว้มีความหมาย
ครับ
มีความหมายแล้วก็ลึกซึ้ง เป็นแต่เพียงว่าพวกเราบางคนก็ไม่ค่อยสนใจอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ลองสังเกตดูดิตั้งย้อนหลังมาพระองค์ท่านได้ทรงได้พระราชทานในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องคนไทยเรามหาศาล หรือถ้าหนูพูดถึงเรื่องว่าทำไมสื่อไม่ได้รับทราบก็เป็น สื่อต้องเวลาจะเสนออะไรสื่อต้องชัดเจนเลย
ครับ
ถ้าไม่ชัดเจนก็เสนอผิด
ใช่ครับ
เข้าใจป่ะ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่วันนี้เนี่ยสถานการณ์ในภาคใต้มันพัฒนาไปอีกจุดแล้วนะ
ครับ
พัฒนาไปอีกจุดแล้ว
ครับ
ไม่ใช่อยู่แค่นี้อย่างเดียว
ครับ
มันเริ่มพัฒนาไปสู่ขั้นตอนใหม่หรือเรื่องใหม่
ครับ
ใช้ยาก็ต้องแรงขึ้น
ครับ
คำว่าแรงขึ้นไม่ใช่ใช้ความรุนแรงใช้ยาหรือใช้ความหมายที่แรงขึ้น
ครับ
ใช้ทำยังไงเดี๋ยวเอาไว้ว่ากัน
อ่าครับ
ไว้ว่ากัน
งั้นเดี๋ยวเรากระโดดมาคำถามสุดท้ายเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วนะ
ครับอันนี้เป็น
เรายังชั่วหน่อย
คำถามที่
แล้วไปรับเงินที่ไหนเสร็จแล้ว
ไม่รับครับ <laughs> ไม่มี
ไม่มีเหรอ อ๋อนึกว่ามี
ครับ
นึกว่ามีโอเคโอเคโอเค
นะครับอันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างใช้เวลาคิดนานอยู่เหมือนกันนะครับก่อนจะกล้าถามท่านได้เนี่ย ในวิกฤตปี
ทำไมเป็นนักคิดอย่างนี้นะ อ่ะเชิญนะ
<laughs> วิกฤตปี 2540เนี่ยครับ
น้องที่ศูนย์
ครับผมเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดของท่านหรือไม่ครับ
คือเราได้เตือนเราได้วอนแล้วเราได้อะไรแล้วเราก็บอกแล้วแล้วเราถามแล้วถามอีกเขาก็บอกไม่อะไรเงี้ยทำแล้วก็เกิดขึ้น
ครับ ว่าเหตุการณ์จะเกิด ครับ ครับผม
ให้เราออกไปประกาศ
ครับ
พับลิกโอ้โหทุบโต๊ะเปรี้ยงโต๊ะพังเลย นี่นายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยพูด
ครับ
ไม่มีการลดค่าเงินบาท
ครับ
อีกไม่กี่อาทิตย์มันเดินมือสั่นมาเลยให้เซ็นเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วว่าใคร
ครับ
ต้องโทษตัวเองต้องรับผิดชอบ
ครับ
ต้องรับผิดชอบ
ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยผมไม่รับผิดชอบผมเป็นคนบริสุทธิ์แต่ว่าครม.ผมโกงชิบหายเลยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ใช่ไหม
ครับผม
ใช่
ก็ยังไงก็จบคำสัมภาษณ์ของท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ใช่ครับ8ท่านครับตามที่ผมขอไว้
โอเค
<laughs> ครับยังไงครับผม
แล้ว วันหลังมาเยี่ยมปู่อีกนะ
ครับผมงั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
โอเคจ้า